สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรามาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ เก้า เรื่องคำที่ใช้บัน บันลอหันแล้วก็รอหันกันนะคะ ไปดู PowerPoint กันเลยนะคะนักเรียน
หน่วยการเรียนรู้ที่เก้านะคะ เรื่องคำที่ใช้บัน บันลอหัน รอหันนะคะ การอ่านและการเขียนคำนะคะ เรามาดูกันว่าคำที่ใช้บัน บันบออ่านนอบัน และก็คำที่ใช้บันลอหัน และก็คำที่ใช้รอหันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะ การเขียนคำนะคะ การเขียนคำจะอยู่ฝั่งขวามือของนักเรียนนะคะ คำอ่านจะอยู่ฝั่งซ้ายเห็นไหมคะ คำแรกเลยเป็นคำว่าบันไดเห็นไหมคะ ก็จะมีคำที่เขียนนะคะ ต่อไป คำว่าบันทึกนะคะ เห็นไหมคะ เขาเขียนอย่างไร ต่อไปบันเทิง เห็นไหมคะ คำว่าบันได บันทึก บันเทิง เป็นคำที่ใช้บันนะคะ นักเรียนก็คือบอะนอบันนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ จำไว้นะ ลองสังเกตดูนะคะ ต่อไปค่ะ มีอีกคำนะคะ ก็คือคำว่าบรรจุ คำว่าบรรทัด คำว่าบรรพต เห็นไหมคะ บรรจุ บรรทัด บรรพต เป็นคำที่ใช้บันลอหัน เห็นไหมคะ สไลด์เมื่อกี้เนี้ยเนี่ยก่อนหน้านี้นะคะ เป็นบันบออ่านนอบันนะคะ สไลด์ต่อไปนี้ก็เป็นที่ครูพูดกำลังพูดอยู่นี้เป็นบันรอหันนะคะ ต่อไปยังมีอีกนะคะนักเรียน ดูนะคะ กันเชียงหาภรรยานะคะ แล้วก็หมู่บ้านจัดสรรนะคะ เห็นไหมคะ กันเชียง ภรรยา จัดสรร เป็นคำที่ใช้อะไรคะ ใช้รอหัน แล้วก็ไม่มีตัวสะกดด้วยนะคะ เห็นไหมคะ คำว่ารอหันเนี่ยนะคะ จะมีตัวที่แตกต่างนะคะ ไปดูกันอีกเลยนะคะ ดูนะคะ คำว่ากันนะคะ คำว่าธรรมชาติ คำว่าพรรคพวก เห็นไหมคะ กัน ธรรมชาติ พรรคพวก เป็นคำที่ใช้รอหัน มีตัวสะกด เมื่อกี้นี่จะเป็นที่ ไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะ สไลด์นี้ก็จะเป็น รอหันที่มีตัวสะกด เห็นไหมคะ อ่านักเรียนนะคะได้สังเกตไหมเมื่อกี้นะคะเห็นไหมว่าคำที่ใช้รอหันถ้าไม่มีตัวสะกดจะอ่านออกเสียงสระเป็นเสียงอะ และอ่านออกเสียงตัวสะกดเป็นเสียงในมาตรากลนะคะแต่ถ้ามีตัวสะกดจะอ่านออกเสียงสระเป็นเสียงอะ ส่วนเสียงตัวสะกดอ่านออกเสียงตามมาตราตัวสะกดนั้นนะคะเห็นไหมคะ คำที่ใช้รอหันนะคะ ต่อไปนะคะทีนี้เรามาดูนะคะความรู้เรื่องคำที่ใช้บัน บันรอหันแล้วก็รอหันนะคะเรามาดูคำที่ใช้บันกันนะคะ ปัจจุบันคำที่ใช้บันบออ่านอบันนะคะในภาษาไทยก็มีอยู่ห้าคำด้วยกันนะคะก็มีคำแรกเลยคำว่าบันดาลบันไดบันทึกบันเทิงบรรลือนะคะมีด้วยกันห้าคำด้วยกันนะคะทีนี้เรามาดูความหมายของคำว่าบันนะคะบันดาลบันดาลหมายถึงอะไรนะคะ ก็คือให้เกิดมีขึ้นเป็นขึ้นด้วยแรงอำนาจของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ บันไดหมายถึงสิ่งที่ทำเป็น ขั้นๆสำหรับก้าวขึ้นลงนะคะ บันทึกหมายถึง จดข้อความเพื่อช่วยความทรงจำ หรือเพื่อเป็นหลักฐานนั่นเองนะคะต่อไปนะคะบันเทิงหมายถึงเบิกบานรื่นเริงทำให้รู้สึกสนุกนะคะ บรรลือนะคะหมายถึงเปล่งเสียงดังก้องโด่งดังเลื่องลือเห็นไหมคะ คำว่าบันนะคะมีทั้งหมดห้าคำนี้ก็มีความหมายที่แตกต่างกันนะคะให้นักเรียนจำความหมายไว้นะคะ ต่อไปเรามาดูคำที่ใช้บันลอหันกันบ้างนะคะคำที่ใช้บันนะคะที่เป็นลอหันจะออกเสียงเหมือน ประสมเสียงอะและมีเสียงตัวสะกดในมาตรากลนะคะยกตัวอย่างเช่นคำว่าบรรจงคำว่า บรรดา คำว่าบันทึกคำว่าบรรลัยคำว่าบรรหารเห็นไหมคะจะใช้บันลอหันนะคะและก็ออกเสียงเหมือนประสมเสียงอะนะคะและมีเสียงตัวสะกดในมาตรากลนะคะเหมือนที่ครูเป้ยกตัวอย่างนะคะคำที่ใช้บันลอหันต่อไปนะคะ คำที่ใช้ลอหันบ้างนะคะมาดูนะคะคำที่ใช้รอหันนะคะมีหลักการอ่านนะคะดังนี้นะคะก็คือคำที่ใช้รอหันไม่มีตัวสะกดจำนะคะแล้วก็คำที่ใช้รอหันมีตัวสะกดนะคะมีอยู่สองแบบนะคะให้นักเรียนจำไว้นะคะทีนี้เรามาดูว่า จะมีคำไหนบ้างนะคะ หนึ่งเลยนะคะคำที่ใช้รอหันไม่มีตัวสะกดนะคะคำที่ใช้รอหันไม่มีตัวสะกดอ่านออกเสียงเหมือนประสมเสียงอะและมีเสียงตัวสะกดในมาตรากลนะคะครูเป้จะยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นคำว่า มัญญาตนะคะ คำว่าจัญญา คำว่าขันคำว่าสวรรค์คำว่าสรรพากรเห็นไหมคะคำที่ใช้รอหันไม่มีตัวสะกดนะคะจะออกเสียง อะและมีตัวสะกดในมาตรากลนะคะเห็นไหมคะยังมีอีกนะคะไปดูต่อไปค่ะสไลด์ต่อไปเลย อันที่สองนะคะคำที่ใช้รอหันมีตัวสะกดกันบ้างนะคะคำที่ใช้รอหันมีตัวสะกด อ่านออกเสียงเหมือนประสมเสียงอะและมีเสียงตัวสะกดตามมาตราตัวสะกดของคำนั้นๆนะคะยกตัวอย่างเช่นคำว่า กรรมการ ธรรมดา วรรณคดี อุปสรรค ผิวพรรณเห็นไหมคะคำที่ใช้รอหันมีตัวสะกดเห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ ทีนี้เรามาดูคำศัพท์พื้นฐานนะคะนักเรียนก็ฝึกอ่านตามนะคะที่ครูเป้จะพาอ่านนะคะ อ่าอ่าน สะกดคำที่ใช้บันบออนอบันแล้วก็บันรอหันแล้วก็รอหันนะคะคำแรกเลยอ่านว่าบันเทิงนะคะคำที่สองอ่านว่าบันเจิดนะคะคำที่สามอ่านว่าหันษานะคะต่อไปค่ะ คำว่าจัญญาคำว่าดัชนีคำว่าสรรพคุณ เห็นไหมคะ ยังมีอีกนะคะคำว่าบันนะคะก็ให้นักเรียนฝึกอ่านคำที่ใช้บันบันบออะนอบันเห็นไหมคะนักเรียนดูนะที่เป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะ จะ ใช้คำว่าบันบออะนอบันนะคะอ่านตามเลยนะคะบันดาลลงบันได บันทึกให้ดูจงดี รื่นเริงบันเทิงมี เสียงบรรลือสนั่นดังเห็นไหมคะมีบันทั้งหมดกี่ตัวคะ มีทั้งหมดห้านะคะ ที่ครูเป้พูดตั้งแต่แรกแล้วคำว่าบันนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคำที่ใช้บันลอหันกันบ้างก็จะมีคำว่าบรรจบ บรรเจิด บรรณารักษ์ บรรเทานะคะ บรรจงนะคะบรรยาย บรรลุ บรรเลงนะคะ แล้วก็บรรทุก บรรทม บรรลุ แล้วก็ บรรจถรนะคะแล้วก็บรรณาการ บรรดาศักดิ์ บรรยากาศ บรรณลักษณ์เห็นไหมคะ ก็จะมีที่ใช้ คำ บรรรอหันนะคะ ต่อไปนะคะเรามาสังเกตดูนะคะนักเรียนสังเกตคำที่ใช้ รอหันนะคะไม่มีตัวสะกดนะคะ คือไม่มีตัวสะกดเลยนะคะก็ดูนะคะคำว่า กันโชคกันนิกา กันแสง ตั้งครรภ์ คันลอง จันโรงชกัน พรรษา นะคะแล้วก็มันคานะคะแล้วก็ยันยงสรรหา สรรสร้าง มหัศจรรย์ อันนบ ดึกดำบรรพ์ สรรเสริญเห็นไหมคะ รอหันที่ไม่มีตัวสะกดนะคะคำที่ ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ไปค่ะ คำที่มีรอหันนะคะมีตัวสะกดนะคะดูนะ คำว่า กรรมการ กรรมพันธุ์ กรรมวิธี กรรมสิทธิ์ จักรพรรดิ ทัศนะ แล้วก็พันพันนา นะคะแล้วก็ บรรพการนะคะแล้วก็บรรพชนบรรพชา บรรพบุรุษนะคะแล้วก็วัฒนธรรมนะคะ แล้วก็มัคคนายกนะคะแล้วก็วรรคตอนนะคะวรรณกรรมวรรณคดีนะคะแล้วก็วรรณยุกต์ สรรพนามสุพรรณบุรีนิทรรศการเห็นไหมคะพวกคำเหล่านี้นะคะก็จะเป็นคำที่ รอหันมีตัวสะกดนะคะ เห็นไหมคะเห็นแตกต่างหรือยังนะคะเห็นข้อแตกต่างกันหรือยังคำที่ บัน มีตัวสะกดและก็ไม่มีตัวสะกดนะคะ ต่อไปนะคะครูเป้มีประโยคนะคะให้นักเรียนฝึกอ่านประโยคที่มีคำที่ใช้คำว่าบันบอานบันบัน รอหันและก็รอหันนะคะให้นักเรียนสังเกตนะคะที่เป็นตัวสี น้ำเงินเห็นไหมคะ อันที่หนึ่งเลยก็คือการไหว้เป็นวัฒนธรรมไทยที่ต่างชาติ รู้จักดีนะคะต่อไป บรรพชนไทยรักษาแผ่นดินไทยไว้ให้ลูกหลานนะคะ น้ำข้าวเขียนบันทึกประจำวันทุกครั้งเมื่อไปท่องเที่ยว ครูสอนฉันให้ใช้กรรไกรตัดกระดาษเป็นรูปสัตว์ต่างๆ กรรมการตัดสินผลการประกวด เรียงความอย่างยุติธรรม เห็นไหมคะ นักเรียนได้สังเกตไหมคะที่เป็นตัวสีน้ำเงินนะคะคำที่ใช้บันนะคะ บันรอหันแล้วก็รอหันนะคะ ไปดูกันต่อนะคะ ครูมีอ่าเรื่องหนึ่งนะคะ ให้อ่านมันเป็นเรื่องนะคะ เรื่องว่าถ้าหากฉันมีเวทมนต์นะคะ ให้นักเรียนสังเกตคำที่ใช้ บันบันรอหันแล้วก็รอหันนะคะ มีคำใดบ้าง นักเรียนลองสังเกตนะคำที่อยู่ใน เนื้อเรื่องนี้นะคะ นักเรียนดูตามแล้วก็อ่านตามได้เลยนะคะ ฉันได้มีโอกาสไปชมนิทรรศการเรื่องธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อม ที่จังหวัดนครสวรรค์ ภายในงานมีกิจกรรม สร้างสรรค์เพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติมากมาย ฉันได้ตระหนักว่า ทุกวันนี้บรรดามนุษย์ทั้งหลาย นี่เองที่เป็นตัวการทำลายโลก ฉันจึงคิดว่าหากฉันมีเวทมนต์ ฉันจะบันดาลให้โลกนี้กลับคืนสู่ธรรมชาติให้มากที่สุด ให้ป่าเต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ สรรพสัตว์มีความเป็นอยู่เหมือนยุคดึกดำบรรพ์ และเมื่อนั้นบรรยากาศของโลกใบนี้คงจะสดใสและน่าอยู่เหมือนเดิม เห็นไหมคะ ในเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าถ้าหากฉันมีเวทมนต์นะคะ นักเรียนได้สังเกตไหมคะ คำที่มีบันแล้วก็บันรอหันแล้วก็รอหันนะคะ มีคำใดบ้าง นักเรียนพอจะแยกออกได้ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าอะไรคะ นิทรรศการก็ใช่ ธรรมชาติก็ใช่นะคะ นครสวรรค์ก็ใช่ กิจกรรมนะคะ สร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ธรรมชาตินะคะ มีเยอะแยะนะคะ นักเรียนสามารถจะแยกได้นะคะ ง่ายๆไม่ยากเลยนะคะต่อ ง่ายๆเลยนะคะ ในท้ายบทนะคะครูเป้จะสรุปให้นะคะในเรื่องนี้นะคะ คำที่ใช้รอหันนะคะ ไม่มีตัวสะกดจะออกเสียง สระนะคะ เป็นเสียงอะนะคะ และมีเสียงตัวสะกดเป็นเสียงในมาตรากลนะคะส่วนคำที่ใช้นะคะ รอหันนะคะ มีตัวสะกดจะออกเสียงสระเป็นเสียงเสียงอะไรคะออกเป็นเสียงอะและมีเสียงตัวสะกดตามมาตราตัวสะกดของคำนั้นนะคะ ส่วนคำที่ใช้ บันบันลอหันนะคะเป็นการเขียนเฉพาะของแต่ละคำนะคะ เห็นไหมคะนักเรียนพอจะแยกออกไหมคะ คำที่ใช้รอหันที่ไม่มีตัวสะกดและก็คำที่ใช้รอหันมีตัวสะกดนะคะและก็คำที่ใช้บัน บันลอหันนะคะ เขาเขียนอย่างไรและอ่าน อย่างไรนักเรียนพอจะแยกได้นะคะนักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะจากการดูคลิป ในวันนี้นะคะ ครูได้สรุปให้แล้วนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่เก้านะคะคำที่ใช้บันนะคะ บันรอหันแล้วก็ รอหันนะคะ ก็ จบ ในการสอนคลิปนะคะในเรื่องการใช้บันนะคะ และครูเป้ก็จะมีนะคะจากนักเรียนที่เรียนจบแล้วนะคะนักเรียนศึกษาจาก การดูคลิปที่ครูเป้สอนแล้วนะคะนักเรียนก็สามารถที่จะต้องทำแบบฝึกหัดนะคะครูเป้มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำในหน่วยการเรียนรู้ที่เก้านะคะให้นักเรียนเปิดเลยนะคะคำที่ใช้บันแล้วก็บันรอหันแล้วก็รอหันนะคะ ในหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ ในหน้าเจ็ดสิบเอ็ดทำข้อสองแล้วก็ข้อสามนะคะเปิดไปอีกหน้านึงก็คือหน้าที่เจ็ดสิบสองก็คือทำข้อ สี่นั่นเองนะคะส่วนในวันนี้ครูเป้จะให้ทำทั้งหมดสามข้อนะคะไม่ให้เยอะนะคะเดี๋ยววิชาคนอื่นเขาคุณครูเขาก็จะให้เหมือนกันนะคะครูเป้จะให้แค่สามข้อในวันนี้นะคะ ถ้านักเรียนคนไหนทำเสร็จแล้วนะคะก็สามารถที่จะส่งมาใน Open Chat กลุ่มภาษาไทยห้องป สามทับสามนะคะของครูเป้แล้วก็ Open Chat กลุ่ม ไลน์ห้องป สามทับสองของครูปอได้เลยนะคะส่วนห้องสองนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจก็สามารถที่จะโทรมาถามได้หรือจะให้คุณครูนะคะอธิบายตรงส่วนไหนที่นักเรียนไม่เข้าใจนะคะก็สามารถที่จะโทรมาได้หรือไลน์มาเป็นส่วนตัวหรือทักมาส่วนตัวได้เลยนะคะคุณครูเป้ยินดีที่จะอธิบายให้นักเรียนฟังนะคะ ส่วนในวันนี้นะคะก็ขอจบการเรียนเรื่อง คำที่ใช้บันบันรอหันและก็รอหันเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันจันทร์หน้านะคะวันนี้ขอสวัสดีค่ะนะคะอย่าลืมส่งงานนะคะเสร็จแล้วส่งได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ